เสียงใครมาเคาะประตูวะ หืม เคาะประตูอยู่ปั้งปั้งไง น้ำข้างล่างก็มีไม่กิน เนี่ยกว่าจะกินได้ เสียงเคาะประตูอยู่นั่นแหละ ปั้ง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 อยู่นั่นน่ะ น้ำในห้องนี้มันอร่อยเหรอ อันนี้ที่เอาขึ้นมานี่คือเวลากลางคืนนางมานอน จะได้ไม่ต้องเปิดประตูให้ลงไปกินข้างล่างไง แต่ไม่ชอบกินข้างล่าง ข้างล่างก็มีน้ำมีอาหาร ปล่อยออกข้างนอกกลางคืนน่ะ ดึกแค่ไหนก็เคาะอยู่นั่นแหละถ้าจะกินอาหาร เสียงเอาประตูอยู่นั่นน่ะ ปัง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 อยู่นั่นน่ะ น้ำในห้องนี้มันหวานเนาะ นี่แต่ก่อนไม่กินอาหารเม็ดนะคะ ทำยังไงก็ไม่กิน พอเอาไปฝากหมอ เอาไปอยู่กับหมอเวลาไม่สบายอ่ะ ไม่เอาอาหารไปให้ไง เพราะว่าแต่ก่อนนี่กินแต่ปลา ปลาเผาปลานึ่ง หรือไม่ก็ปลาถูกเอ ปลาดุกย่าง กินอาหารเม็ดไม่เป็น พอไปอยู่กับหมออาทิตย์หนึ่ง หมอให้กินแต่อาหารเม็ด สุดท้ายกินเป็น เดี๋ยวนี้ไอ้ปลาไม่ค่อยให้กินเลย ให้กินแต่ปลาทู ปลานึ่งกินแล้วก็แหวะ ดื้อมากเลยเดี๋ยวนี้ พออายุมากแล้วไม่หลับไม่นอน เดินเข้าเดินออกทั้งวัน โดนเอ็ดทั้งวัน ติดแงะ เราไปอยู่ที่ไหนก็เดินตาม จะทำอะไรก็ทำไม่ได้ เดินตามอยู่นั่นแหละ ทำไมขึ้นเตียงอ่ะ หนูยังไม่ขี่เลยนะ ไม่ได้นะลูก หนูยังไม่ขี่ หนูออกไปขี่ก่อนปะ ยังไม่ขี่ทำไมจะนอนน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูก่อนว่าหนูฉี่ใส่ถาดหรือยัง ไม่งั้นไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวปวดฉี่แล้วขึ้นเตียงแม่ฉี่ใส่เตียงแม่อีก อ๋อ หนูฉี่แล้ว หนูฉี่ใส่ถาดแล้วนอนได้ หืม มาหน่อยเอ้ย มาหน่อยเอ้ย นอนได้ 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 ลูกหนูฉี่แล้วไปแล้ว ตอนนี้นิ่งนิ่ง นิ่งเป็นครึ่งชั่วโมง ต่อให้ไม่รักก็นิ่งได้ นิ่งได้เป็นครึ่งชั่วโมงอะถ้าจะลงอยู่ในท่านั้น ไม่รักจริงจัง เริ่มรักเราแล้วเนี่ย อยู่ในท่าไหนก็มาวิ่งในท่านั้น
อีกทีหนึ่งสิ ออกข้างนอกไหมล่ะ ไปไหมล่ะ
ไม่ไปแม่ไปแล้วนะ แม่ไม่รอเลยนะแม่ไปแล้วนะ จะออกไปก็เคาะประตูก็แล้วกันนะ ไปแล้ว